Stop. Food and drink are strictly prohibited in the room.
Sorry, sorry.
ข้อปฏิบัติในการใช้ห้องเรียนกฎข้อที่ 1 ห้ามนำอาหารหรือเครื่องดื่มเข้ามาในห้องเรียนโดยเด็ดขาด
Do not dispose of trash in the room under any circumstances. กฎข้อที่สองห้ามทิ้งขยะในห้องเด็ดขาด
Everyone must maintain cleanliness and ensure the safety of government property in the room.
Sorry.
กฎข้อที่ 3 ให้ทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดและความปลอดภัยทรัพย์สินของทางราชการที่อยู่ในห้อง ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาจัดเวรประจำวันให้เพื่อนๆทุกคน
The class leader must assign duty to inspect the cleanliness and orderliness of the classroom in each session. ให้หัวหน้าชั้นจัดเวรประจำวันเพื่อตรวจสอบการรักษาความสะอาดและความเรียบร้อยภายในห้องเรียนแต่ละคาบ
เฮ้ยวันนี้เราจะกินอะไรกัน
กินหมูกระทะ
กินชาบู
หมูกระทะ
ชาบู
เราจะกินอะไรกันนี่
ชาบู
ก็อยากกินหมูกระทะไง
ก็อยากกินชาบู
กินหมูกระทะ
ชาบู
หมูกระทะ
ชาบู
หมูกระทะ
ชาบู
Shut up. Do not make loud noises that disturb other classes.
บีนะ ห้ามส่งเสียงดังเป็นการรบกวนการเรียนการสอนห้องอื่นๆ Before leaving the classroom after each session, arrange desk and chair, turn off light and fan, and store all materials and equipment according to specific regulation to ensure tidiness. กฎข้อที่ 6 นะคะ ก่อนออกจากห้องเรียนแต่ละวิชาให้จัดโต๊ะ เก้าอี้ ปิดไฟ ปิดพัดลม เก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตามข้อกำหนดเฉพาะให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยค่ะ
After the final session, the day place chair on the desk and securely close the window.
หลังเรียนเสร็จแล้วคาบสุดท้ายให้ยกเก้าอี้เก็บขึ้นบนโต๊ะและปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยค่ะ
โอ้ยเจ็บ
If any issues arise within the classroom, immediately report them to the subject teacher.
มันตีกันค่ะครูตีกันค่ะ ไหนอะ อยู่นั่นค่ะ
หากเกิดปัญหาใดๆภายในห้องเรียน ให้รายงานครูผู้สอนของวิชานั้นทันที
มีคนตีกันค่ะอาจารย์ อยู่ข้างหลังค่ะ